สวัสดีครับผม พามากิน เนื้อย่างเกาหลีครับ วันนี้
ทำมึงเยาเขาน้ำบ่
กับครอบครัวเหมือนเดิมครับ ต้อนรับปีใหม่
บ่คิดจะค้ำเบิ่ง
ชิมจีครับ เฮ็ดแบบสไตล์ยังก็เกาหลีป่ะ แบบสไตล์เกาหลีครับผม ห่อผักครับ แซ่บๆครับผม มาเด้อรับชมรับฟังพี่
เอาผักมาใหญ่ที่เราผักผมมาใหญ่ไหม
นี่ก็ท่านพ่อคือเขานี่ท่านป้าครับ หลุดมาจากป่าทางไหนบุนี่
เอาผักเพื่อ
<laughs> ไปกับรถติดตามแซ่บครับผม แบบเกาหลีครับ
อืมทำลาย
ห่อผักแบบเกาหลีครับ
อันยอง
อันยอง นี่อันนี้ก็มาจากเกาหลีครับ <laughs> เบิ่งหน้าตาเพิ่น
โอ้บ้าบ้า
เดี๋ยวเขาถึงว่า
<laughs> ไปรอติดตามติดชมเบิ่งสิเป็นจังไดครับผม มาเบิ่งครับวิธีการห่อ มาดูครับวิธีการห่อ
ก็ว่านี่ มันร้อนจริง
มีผักสลัดครับแล้วก็ ผักหอมหัวหอมครับหัวหอมใหญ่แล้วก็หมู
ทิ้งมัน
เดี๋ยวก็ห่อกินเบิ้งอ่ะ
เออ โอ้ยคน
แม่ครับคุณแม่ หัวหอมใหญ่แล้วก็เอาหอมย่างแล้วก็หมูสามชั้นครับ กิมจิครับ ตาม
เอาดิว
มามากินเลย น้ำจิ้มนะ
มันคือคน
น้ำจิ้มเลยครับ
อย่าใส่หลายจริง
เดี๋ยวใส่หลาย
เบิ้งครับ ดูนะครับ อืม
ผมที่เราเขาให้เราเขาขึ้นนั่ง
เดี๋ยว
นั่งเลย
เอาตามคิววิดีโอก่อน
กลับมาครับ คนมาแต่เกาหลีเห็นไหนกินโดยเฉพาะครับ
บาโบ
แม่นแต่ใช้คือคือเกาหลี
ที่ปากคือเกาหลีแล้วใส่หมวก
มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องกิน
บอกว่าเยี่ยมฮอเหรอ
เสียงเหรอเนาะ กันนำจิ้มมันเจียวก็จะยองกิน
ไปกดรอติดตามตอนต่อไปครับผม
กินผักได้ ถึงแล้วก็นั่งดื่มกิน
มาครับสุกแล้วครับผม
เป็นลำโพง
สุกแล้วครับ
มันรัก
แซ่บๆเหมือนกันครับ
เด้อเกาหลี
อ๋อถ่าย
บรรยากาศ
ก็กินแหละคนนี้
ถ่ายภาพซื่อๆ
บรรยากาศครอบครัวครับผม
ถ่ายภาพซื่อๆนะ
เดี๋ยวนะ
ถ่ายภาพซื่อๆนะ เอาไม่ออกเหรอ เออเอามือพูดนี่แหละ
หน้าตามาแต่เมืองนอกเมืองนา เกาหลีเมืองยังเกิด <laughs>
ผู้ถามมันก็ถาม
ไปยาวๆครับเดี๋ยวติดตามมึงไปเรื่อยครับ ในป่ามากินน้ำครับ แต่ครอบครัวครับขาดผู้หนึ่งครับ ไปสุรินทร์ครับผมพี่สาวผู้หนึ่ง แต่ว่าก็กินเนื้อย่างในกันมื้อวานนี่แหละครับ เดี๋ยวติดตามมือยาวๆครับผม
นี่ยังก็ดี
เนี่ย
แมว
มันดีไหม
มาครับยาวๆครับ
ไม่มาเลยฮะกูไปตายเลย
บรรยากาศครอบครัวครับผมมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กูบ้าน้ำมันนี้ว่ะนี่หน่อยก็ไปเกี่ยวเขามันก็เต้นดีหนู แมว
แซ่บๆในกันครับ
ผู้หญิงเธอหมู่บ้าน
ถ้าเกี่ยวข่าวก็เต็มเต็มที่มันจะโลนผูเหมือนไรเลย
ผู้ใด ออกเอาออกเอาเพื่อคือของกู
มันเอาพูด
ย่าถือว่าแหวงว่าโหดอีดี
ถ้าเกี่ยวข่าวลง
น้ำซุปก็แซ่บเลยครับ
มันยังเจ้าของเราโลน
แซ่บๆเหมือนกันนะมีหมอลำซิ่งครับข้างบ้าน
ก็เห็นเขา ก็เห็นเธอมึงเข้าไปเกี่ยวเขากูหนีไปเขาว่าเขาว่า
พี่ใหม่ หมอลำซิ่งบอดี้ครับผม เขาลองเสียงลองเครื่องเสียงครับ
หมอนนั่น ใช้น้อยออกฮะเขาก็ว่าเนาะ ออกเมื่อเฮ็ดจังไหนล่ะ กูก็เลยว่า คือถ้ากูแน่หนีถ้าแม่ก็ว่ากูนั่นกูนี่ก็ว่า แม่เนาะ ต้องให้
คำทรงไทยด้วยครับ
พอได้ใจตัวนี้ใจตัวนี้ก็พอได้เราเนี่ย
เรื่องของ เอามึงมีมันเหรอ บ้านของมีมัน เขาว่าหัวขาว เป็นลูกอะ หา
ไอ้
ก็ถึงเป็นอืม
เนอะ
ได้เต็มสเต็ปครับผม
เออ
ผู้ใด
สู้กับผม
คำทรงไทยครับ
จอย
อืม
เออเอาจะมาให้เขา เอาเธอหัวขาว
แซ่บมากครับ
กินกันสิครับ
ต้นน้ำซุปนะครับ
เกาหลีกับมา คนเกาหลีกับมา
ต้ม ต้มซอยไก่
ผมเยี่ยมจอยเขาเขาเรา
อืมหวานมากครับ
พอผ่านมาผ่านมาผมเพียงผ่านมาผ่านมา
นั่นเหรอ
ครับขอบากไว้เพียง ขอบากไว้เพียงครับนี่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับ
เออ จอยไม่ใช่จอย
ไปครับสวัสดีครับ